ฟังด่วนๆเลยครับคุณผู้ชมครับล่าสุดเปิดฉากยิงกันตั้งแต่ตีสี่ของวันซึ่งอัปเดตตอนนี้เกิดการปะทะกันอย่างหนักในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาครับและทางกองทัพบกของไทยเองก็ขอให้ประชาชนนั้นหลีกเลี่ยงการเข้าใกล้พื้นที่ตามแนวชายแดนซึ่งก็ต้องบอกว่าเดือดระอุมากกว่าวันแรกซึ่งทหารไทยเราก็ยังถือว่าทำหน้าที่ได้อย่างยอดเยี่ยมครับสามารถยึดรถถังของเขมรได้เป็นจำนวนหกคันยิงกันไปยิงกันมาเนี่ยกลายเป็นว่าทหารเขมรเองก็วิ่งทิ้งรถถังซึ่งเป็นการปะทะกันกับทหารพรานที่ ยี่สิบหก ของไทยเราในคลิปนี้เราก็จะมาอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับสถานการณ์ล่าสุดตามแนวชายแดนของไทยเราครับที่ต้องบอกเลยว่าดุเดือดและความได้เปรียบเนี่ยยังอยู่ที่ไทยนะอาวุธหนักอาวุธแรงกว่ามีเป้าหมายก็คือทำลายฐานทัพที่มั่นของเขมรให้ได้มากที่สุดติดตามได้ในคลิปนี้กันเลยครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับกลับมาเจอเจอกันอีกเหมือนเดิมคลิปนี้ผมเองก็มีเรื่องราวอัปเดตเกี่ยวกับสถานการณ์ตามแนวชายแดนครับหลังจากล่าสุดเราก็อัปเดตไปหนึ่งคลิปหนึ่งเรื่องกับกรณีทั่วโลกเนี่ยออกมาเข้าข้างไทยเราเป็นจำนวนมากนะครับไม่ว่าจะเป็นอิสราเอลไม่ว่าจะเป็นชาติในอาหรับหรือว่าชาติในอาเซียนต่างก็บอกว่าเขมรเนี่ยเป็นอาชญากรสงครามโดยเฉพาะฮุนเซนครับที่มีการบัญชาแนวรบด้วยตัวเองซึ่งทำร้ายพลเรือนประชาชนของไทยเราเป็นจำนวนมากโดยล่าสุดตอนนี้ครับจุดพิกัดที่เดือดที่สุดเนี่ยคงจะเป็นช่องบกกับเขาพระวิหารโดยทหารเขมรเองก็ใช้ปืนใหญ่จรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด นะครับที่เขาเหมือนเป็นอาวุธหลักแหละถล่มไทยเข้ายึดเนินสี่หกเก้าและก็ใช้ปืนใหญ่ปืนคอระดมยิงไทยระดมยิงใส่ฝ่ายไทยในเนินสี่ศูนย์แปดซึ่งถือว่าเป็นเนินที่ยังไม่ได้สำคัญมากเท่าไหร่นะครับทหารเขมรก็เข้ายึดเนินสี่หกเก้าได้สำเร็จนะแต่ว่าในส่วนของเนินสี่ศูนย์แปดไทยเราเองก็ตรึงกำลังอย่างแน่นหนาครับเรียกว่ายังแข็งแกร่งโดยใช้ปืนใหญ่ถล่มช่องบกเนินโนเนมที่ทหารเขมรเนี่ยเข้ามายึดและไทยเราเองก็ปกป้องพื้นที่นี้ได้สำเร็จนะครับในพื้นที่กษัตริย์ศึกและก็กงจักรซึ่งรถถังสกอร์เปียนเนี่ยได้รับใช้ชาติอีกครั้งหนึ่งครับก็มีการปกป้องปราสาทตาเมือนธมและไทยเองก็อัดต่อนะครับยึดภูมะเขือไล่ทหารเขมรเนี่ยออกจากฐานที่มั่นทันทีโดยอย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่ช่วงต้นคลิปครับคือมีการโจมตีกันตั้งแต่เวลาตีสี่ครึ่งทหารกัมพูชาเนี่ยได้เปิดฉากยิงทหารไทยอย่างดุเดือดในรอบพื้นที่กับแนวรบปราสาทพระวิหารนะครับซึ่งถือว่าเป็นยุทธศาสตร์สำคัญเลยเพราะถ้าเกิดว่าเรายึดตรงนั้นได้เรายึดแนวรบตรงนั้นได้เนี่ยมันจะกลายเป็นความได้เปรียบของไทยเราเพราะอยู่สูงกว่าซึ่งถ้าเกิดทหารเขมรอยากจะบุกยึดคืนบุกโจมตีไทยเราก็ต้องปีนหน้าผาขึ้นมาซึ่งตอนนี้รูปแบบการรบของทหารกัมพูชาเองครับก็มีการประชิดตลอดแนวชายแดนในพื้นที่กษัตริย์ศึกซึ่งเป็นเขตรับผิดชอบของกองพันทหารราบที่ ยี่สิบเอ็ด ต่อมาครับบริเวณพื้นที่กงจักรกรมทหารราบเฉพาะกิจและก็กองทัพภาคที่สองนั้นได้ทำการยิงฉากจากฝ่ายแนวของทหารไทยเพื่อเป็นการตอบโต้หลังจากทหารกัมพูชาเนี่ยได้ใช้อาวุธหนักยิงเข้าใส่จากนั้นเวลา ตีสี่ห้าสิบครับหน่วยเฉพาะกิจของทหารพรานที่ยี่สิบหกก็มีการตรวจสอบยานพาหนะซึ่งก็คาดว่าเป็นรถถังของฝ่ายกัมพูชาจอดเรียงหน้ากระดานจำนวนหกคันบริเวณพิกัดที่บอกไม่ได้ซึ่งจะตรงข้ามกับช่องปลดต่างกลายเป็นว่ายิงกันเพียงแค่ยี่สิบนาทีครับทหารเขมรเองเขาก็วิ่งป่าราบทิ้งรถถังจำนวนหกคันเนี่ยมันเยอะมากนะครับแล้วมันก็ถือว่าเป็นแต้มต่อของไทยเราที่สามารถยึดได้แบบนี้อาวุธหนักของเขมรก็ลดระดับลงไปอีกแล้วหลังจากนั้นครับเวลาตีสี่ห้าสิบสี่นาทีครับบริเวณพื้นที่กษัตริย์ศึกทหารไทยและก็ทหารเขมรเองก็มีการประจำแนวประจันหน้ากันต่อมาในเวลาตีห้าสามสิบครับบริเวณพื้นที่ซูรูป่ากล้วยทหารกัมพูชาเนี่ยเปิดฉากยิงส่วนไทยเราก็ใช้รถถังเบาสกอร์เปียนยิง support อยู่ตลอดบริเวณข้างปราสาทตาเมือนธมส่วนในบริเวณช่องบกเองครับก็มีการใช้อาวุธปืนใหญ่ยิง support จากนั้นฝั่งไทยของเราเองก็มีการขอสนับสนุนจากปืนใหญ่ยิงลงหลังเนินโนเนมและก็ยิงทำลายที่ตั้งรถถังพื้นที่ตรงข้ามช่องบกก็เรียกว่ากำลังฝ่ายไทยเราเองครับเริ่มที่จะเข้าตีปกป้องภูมะเขือได้เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฐานกัมพูชาเนี่ยถึงแม้ว่าจะเข้ายึดเนินสี่หกเก้าได้เนี่ยด้วยการใช้ปืนใหญ่และก็ปืนคอทางทิศใต้ของบริเวณช่องบกรวมไปถึงระดมยิงใส่ฝ่ายไทยในเนินสี่ศูนย์แปดโดยใช้ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด จากอำเภอจอมกระสานะครับก็ระดมยิงไปทางซัมแต่โดยทหารไทยของเราเนี่ยก็ตอบโต้ด้วยปืนใหญ่ขนาดหนึ่งร้อยห้าสิบห้ามิลลิเมตรและสนับสนุนการต่อต้านปืนใหญ่ซึ่งตอนนี้เนี่ยตามแนวชายแดนตลอดทั้งแนวเลยนะทั้งสี่จังหวัดทั้งบุรีรัมย์ศรีสะเกษอุบลและก็สุรินทร์เรียกว่ายังดุเดือดอย่างต่อเนื่องนะครับเขมรก็พยายามประชิดแนวชายแดนไทยเราก็พยายามจะยึดฐานที่มั่นเป็นพื้นที่ตั้งสำคัญเพื่อชิงความได้เปรียบก่อนช่องบกตอนนี้เนี่ยมีการตอบโต้ระหว่างปืนใหญ่กับ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด แต่ว่าปืนใหญ่ของเราเนี่ยเป็นปืนใหญ่ที่หวังผลได้สามารถยิงได้ระยะถึงสี่สิบกิโลเมตรนะครับในพื้นที่ซัมแตทหารราบของเราและก็รถถังเนี่ยตอบโต้กำลังจะยึดพื้นที่คืนอย่างที่ผมบอกไปครับในโซนที่ดูเดือดที่สุดเนี่ยก็คงเป็นโซนเขาพระวิหารกับโซนช่องบกนะที่เขมรพยายามจะยึดชิงความได้เปรียบตรงนี้ให้ได้แต่ไทยเราก็ไม่ได้ยอมส่วนปราสาทตาควายกัมพูชาก็เพิ่มกำลังขึ้นมาเป็นจำนวนมากครับหรือว่าปราสาทตาเมืองทมไทยเราก็วางกำลังส่วนกัมพูชาเนี่ยพยายามเข้าตีโดยยอดล่าสุดเฉพาะในวันนี้ครับปรากฏว่ากัมพูชาเองน็อกไปทั้งหมดเนี่ยยี่สิบสี่รายด้วยกันโอ้โหเยอะมากนะครับซึ่งก็มีรายงานข่าวจากหน่วยความมั่นคงของกองทัพภาคที่สองครับมีการเปิดเผยว่าความเสียหายหลังจากที่สู้รบกันหนึ่งวันเต็มๆกลายเป็นว่าทหารไทยเราเนี่ยเสียชีวิตไปหนึ่งรายนะครับส่วนฝั่งของกัมพูชาครับโดนปืนใหญ่ไทยเราโจมตีเนี่ยตรงข้ามช่องบกนะซึ่งมีการทำลายปืนคอหนึ่งร้อยจำนวนสามกระบอกและทหารกัมพูชาเองก็เสียชีวิตไปทั้งสิ้นยี่ ยี่สิบสี่ ราย โอ้โห ถือว่าเยอะมากนะครับ แต่ก็ขอไว้อาลัยให้กับทหารกล้าของไทยเราทุกนายด้วยนะ ที่กล้าเสียสละในการรบกับเขมรในครั้งนี้ ก็เรียกว่าความได้เปรียบของไทยเรานั้น คือการใช้ปืนใหญ่ เอ็ม หนึ่งเก้าแปด โฮวิเซอร์ยิงสนับสนุนข้ามพื้นที่ช่องบกเพื่อโจมตีฐานปืนคอของทหารกัมพูชานะครับ เบื้องต้นเนี่ยอย่างที่บอกไปทหารเขมรเสียชีวิตเป็นจำนวนมาก และก็มีรายงานล่าสุดออกมาอีกแล้วครับว่าปืนใหญ่อัตราจรล้อยางของไทยเราขนาดลำกล้อง หนึ่งร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตรได้เข้าพื้นที่กำหนดเป้าหมายและทำลายระบบยิงจรวดหลายลำกล้องหรือว่า บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ของเขมรซึ่งตั้งอยู่ในอำเภอจอมกระสานประเทศกัมพูชาเองนะครับโดยก็มีวงในจากสื่อหลายสำนักออกมาบอกว่าไทยเรายิงตอบโต้ไปแล้วกลายเป็นเครื่องยิง บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ของเขมรที่ยิงใส่ประชาชนชาวไทยของเราเนี่ยถูกทำลายไปแล้วถึง สิบสอง เครื่องด้วยกัน แม่แบบนี้มันสะใจสุดๆนะครับปืนใหญ่อัตราจรล้อยางเนี่ยเป็นปืนใหญ่ที่มีระยะยิงไกลที่สุดมากกว่า สี่สิบ กิโลเมตรนะครับ และก็มีอัตราการยิง หก นัดต่อนาที ผลิตในประเทศไทยเราครับ ซึ่งก็มีความร่วมมือจากประเทศอิสราเอล เจ้าพ่อเจ้าแม่สงคราม ได้ดำเนินการผลิตปืนใหญ่อัตราจรล้อยางให้กับไทยเราด้วย เรียกว่าการผลิตดังกล่าวเนี่ยถือเป็นความสำเร็จที่สำคัญของกองทัพไทยเลยในด้านการพึ่งพาตนเอง และก็ด้านยุทโธปกรณ์จากการขยายสายการผลิตอย่างต่อเนื่อง นี่เป็นเรื่องราวอัปเดตกับเหตุเฉพาะหน้าของไทยเราในพื้นที่แนวชายแดนระหว่างการตอบโต้เขมรที่บุกยิงไทยเราก่อน ซึ่งตอนนี้ครับกองทัพไทยของเราเองก็มีการประณามฮุนเซนว่าเป็นอาชญากรสงครามนะที่บัญชาการรบโจมตีพลเรือนสังหารคนไทยบริสุทธิ์และก็ขอประณามอย่างรุนแรงต่อการใช้อาวุธยิงระยะไกลโจมตีเป้าหมายพลเรือนอย่างต่อเนื่องของกองทัพเขมรนะครับ โดยก็มีหลักฐานที่มีอยู่เชื่อได้ว่ารัฐบาลกัมพูชาเนี่ยจะนำโดยฮุนเซนที่อยู่เบื้องหลังการโจมตีอันน่าสะเทือนใจเหล่านี้ โดยการกระทำดังกล่าวไม่เพียงแต่เป็นการละเมิดกฎหมายมนุษยธรรมเท่านั้นนะครับ แต่ยังเป็นการแสดงให้เห็นถึงขาดความเคารพต่อชีวิตมนุษย์และไร้การแยแสต่อสิทธิขั้นพื้นฐานของประชาชน ทหารไทยเราเองไม่ได้มีเป้าหมายการสังหารพลเรือนนะ แต่ต้องการทำลายฐานที่มั่นที่เป็นยุทธศาสตร์หลักของเขมร และตอนนี้ข่าวมันก็ออกมาเยอะมากนะครับว่าไทยเราไปยึดปราสาทเขาพระวิหาร จริงๆแล้วไม่ใช่แบบนั้นนะครับ ก็มีการออกมาแถลงชัดเจนว่าไทยเราไม่มีเป้าหมายที่จะยึดปราสาทเขาพระวิหารคืน แต่ต้องปกป้องแผ่นดินไทยในแนวรบเขาพระวิหารเพียงเท่านั้น จากการรุกรานของทหารเขมรนะครับและยึดหลักกติกาสากล แม้ว่าคนไทยส่วนใหญ่อาจแม้ว่าคนไทยส่วนใหญ่เนี่ยอยากจะให้เป็นจริงตามกระแสข่าวที่มีการลือออกมาแต่ก็ไม่เป็นความจริงแต่อย่างใด การสู้รบครั้งนี้ทหารไทยเราไม่ได้มีเป้าหมายที่จะยึดปราสาทเขาพระวิหารนะครับ อาจจะทำให้ฝ่ายกัมพูชาเนี่ยเอาไปโจมตีได้ว่าไทยเราจะยึดปราสาทนี้ ซึ่งในการสู้รบในแนวเขาพระวิหารเนี่ยมันสำคัญมากนะครับ เพราะว่าเป็นการปกป้องอธิปไตยของไทยเราทั้งภูมะเขือโดนตวนสัตตะโสมและก็ผาโมอีแดง ส่วนวัดแก้วสิขาคีรีสวาที่เชิงปราสาทเขาพระวิหารนั้นเคยเป็นของไทยมาก่อนในปี สองพัน พันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่เขมรจับตัวทหารพรานไทยเราไปบนวัดแล้วยึดวัดแก้วเบ็ดเสร็จ ซึ่งการสู้รบครั้งนี้ไทยเราก็ยึดวัดแก้วคืนแล้ว แต่ว่ายึดเป็นฐานที่มั่นในแนวรบนะครับ ไม่ได้ยึดเป็นของไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยเป็นยุทธศาสตร์สำคัญมาก ก็เลยทำให้ตอนนี้คณะรัฐมนตรีความมั่นคง ยู เอ็น เนี่ยมีการเรียกประชุมฉุกเฉินครับ กับสถานการณ์ปะทะระหว่างไทยกับเขมร ซึ่งเกิดขึ้นจากการร้องขอ ซึ่งเกิดขึ้นจากการเรียกร้องของนายกฮุนมาเน็ตของกัมพูชา โดยจะมีการประชุมกันในวันนี้ ถ้าเกิดตามเวลาในประเทศไทยเราก็ประมาณตีสอง โดยจะประชุมกันในวันนี้นะครับ ตามเวลาในประเทศไทยก็ประมาณตีสองของวัน ซึ่งก็ถือว่าไร้ปราณีจริงๆนะครับ กล้าที่จะโจมตีไทยเราก่อน แต่สุดท้ายแล้วเหมือนจะไม่สู้นะครับ ไปเรียกร้อง ยู เอ็น ไปฟ้องสหประชาชาติต่างๆนานา แต่ก็อย่างที่ทราบกันตอนนี้เนี่ยในหลายสื่อหลายประเทศเขารู้หมดแล้วว่ากัมพูชานั้นเป็นฝ่ายเปิดสงครามเริ่มยิงก่อนนะครับ และก็ทำให้ประชาชนคนไทย